ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ก็วันนี้การ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการขับร้องเพลงไทยสากลนะครับ ก็ให้พวกเราเนี่ย ได้ฝึกร้องเพลงไทยสากล แล้วก็เขียนเนื้อร้องลงไปให้ถูกต้องนะครับ โดยที่ใช้หลักการตาม ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามนี้นะครับ แล้วก็ ให้พวกเราเนี่ยได้ เลือกขับร้องซึ่งเพลงก็ ที่ครูนำมาใช้ก็คือเพลงนี้ครับ เพลงเมื่อเราจะข้ามถนนนะครับ เมื่อเราจะข้ามถนน ชื่อ ก็ เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อย่าเมอมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทนอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนจงระวังเอ่ย มองแซะมองแซะแซะมงตะลุมตุมมงอ่ะ อันนี้ก็คือ เพลงที่จะให้พวกเราเขียนลงไปในสมุดแล้วก็นำมาส่งครูนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ